Bloxbuxbro ร้านขายไก่ตันคุณภาพไม่โกง 100%มีไก่ตัน 1 บาทให้สุ่มแถมมีเกลือเอาไว้จิ้มกับมะม่วง และยังมีสุ่มไก่ตัน 29 บาท ไม่มีเกลือแถมยังมีโอกาสได้เผ่า V4 ไปยัน tier 10 และยังมีให้สุ่มไก่ตันอื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับคำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคาย และเนื้อหาที่หยาบโลน ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ
อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับ แม่พวกคุณแม่งหล่อจริงๆ ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ CatBoxTV อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Rider World กันอีกแล้ว ก็วันนี้นะเราจะมารีวิว Another Decade กันนั่นเอง ส่วนวิธีทำเดี๋ยวเอาไว้บอกท้ายคลิปนะ เราจะมารีวิวกันเลยนะสำหรับ Another Rider หรือ Another Decade นะ มาแปลงร่าง นี่ Decade นี่ดีไซน์ก็จะประมาณนี้เลยนะ ผ้าคลุมไม่เกี่ยวนะผ้าคลุมอันนี้ผมได้มาเองนะ <laughs> ประมาณนี้ เหมือนในซีรีส์เลยนะก็จะเป็น Another เท่ๆเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำได้เฉพาะอีเวนต์ฮาโลวีนนะ แต่ตอนนี้อีเวนต์ฮาโลวีนยังไม่หมดนะ ก็รีบไปทำกันนะ ก็วิธีทำง่ายๆนะ เดี๋ยวท่าฮิว นี่ท่าฮิวจะเหมือนปวดหัวนะ <laughs> แล้วก็มอไซค์ก็เป็นมอไซค์ Decade ปกตินะ <laughs> โอเคมาเราดูท่าต่อยกันดีกว่าท่าต่อยเบาเป็นยังไง ต่อยเบาก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะ ถ้าต่อยแบบ combo รัวๆเอาใหม่ ก็จะเป็นการทุบพื้นนั่นเองนะสำหรับท่าต่อยนะมาดูท่าต่อยหนักบ้างดีกว่า โอเคก็มีทุบพื้นเหมือนกันนะท่าเดียวกันเลยนะ ต่อยหนักต่อยเบานะ โอเคมา skill ที่1ปึ๊บ เป็นการปล่อยทิ้งพลังลงมาจากข้างบนนะเอาใหม่นี่ ประมาณนี้ skill ที่2 skill R ปึ๊บ อ๋อเป็นการพ่นปล่อยพลังออกมานะ พลังความมืดนะ อย่างเท่เลย skill C หรือ skill ที่3มา อ๋อก็จะเป็นการเสกไรเดอร์ออกมานั่นเองนะ ซึ่งเป็นไรเดอร์ชั่วร้ายนะ แล้วก็ skill C นี่ก็ต้องใช้ท่า E กับ R ให้ก้อนกลมๆเนี่ยเป็นสีม่วงด้วยนะ พอเก็บท่าสีม่วงครบแล้วนะ มาเรามาลอง skill C กันอึ๊บ ว่าก็จะเป็นการเสกไรเดอร์ออกมานั่นเองประมาณนี้ แต่น่าจะแบบเป็นการทำให้รุนแรงขึ้นด้วยนะ และท่า V โอ้ยอย่างเท่เลยนะโดดแล้วมีการ์ดออกมาฟึบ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 เอาใหม่เอาใหม่ฮึบนี่อย่างเท่ประมาณนี้นะสำหรับท่า ulti นะหรือท่า V นั่นเองนะน่าจะประมาณนี้นะสำหรับ Another Rider Decade นะง่ายๆโอเคก็สำหรับวิธีการทำ Another Decade นะคือเราต้องมี Empty Watch 32 อันนะแต่ผมแนะนำให้เก็บเป็น 64 อันเลยนะเพราะว่าจะได้เผื่อไปทำ Another Rider Ghost ด้วยนะแล้วก็ต้องใช้ War Skull นะ 2 อันเก็บไป 4 อันก็ได้จะได้ทำ Another Ghost นะวิธีการได้ Empty Watch อย่างแรกเลยนะไปตามผมเลยนะมาต้องบอกวิธีการทำอันนี้ก่อนง่ายกว่าเยอะมาขับตามมาเลยนะ ที่ฟาร์ม Empty Watch นะ นี่นะ ฟาร์ม Empty Watch ก็ฟาร์มตรงนี้เลยนะไก่พวกนี้นะจะมี rate drop อยู่นะมีโอกาส drop อยู่ซึ่ง drop บ่อยด้วยนะสำหรับ Empty Watch นะแค่ค่าพวกตัวพวกนี้นะง่ายๆเก็บให้ครบ32หรือไม่ก็64ไปเลย แล้วก็วิธีการจะทำ War Skull นะให้มาที่ตรงนี้เลยนะ Rider War นะ PVP ผมเข้าตอนนี้ไม่ได้เพราะผมไม่มีคนนะอยู่เซิร์ฟ V นะก็คือเข้าไปนะแล้วก็หาผู้เล่นนะจัดการผู้เล่นให้ได้อย่างน้อย1คนนะแล้วก็ตีบอทออกมาแค่นั้นเองนะจบออกมาก็จะได้ War Skull แล้วนะ2อันนะซึ่ง2อันก็สามารถทำ Another Rider ได้แล้วนะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการได้ทั้ง2อันนี้นะแล้วก็พอได้เสร็จแล้วทำไงต่อขับมาตรงนี้เลยนะมาที่ยิมนะมาคุยกับคนนี้นะมาที่ยิมคุยกับคนนี้ปุ๊บเสร็จแล้วก็ไปกดไปที่อีเวนต์ปุ๊บนี่เห็นไหมก็จะอยู่ตรงนี้ละ A Ghost Watch กับ A Traveler Watch นะคุณเก็บมาครบ64อันทั้ง2อันเลยนะก็กดสร้างได้เลยนะพอสร้างเสร็จปุ๊บเราก็จะยังไม่ได้เลยนะให้เราไปที่ Ark ก่อนนะ มันก็จะขึ้นโลโก้อีเวนต์เห็นตรงนั้นเห็นปะเป็นรูปนาฬิกาเหมือนกันกับตรงฮาโลวีนเลยนะ มาแล้วพออยู่ตรง Ark ก็คุยกับ Ark ได้เลยนะพอคุยปุ๊บเราก็จะได้ Another Rider Decade หรือ Ghost ที่เราทำมาเลยนะ2ตัวนี้ก็จะใช้วิธีการทำเดียวกันนะสำหรับ Another Ghost กับ Another Decade นะก็จะประมาณนี้นะแล้วก็2ตัวนี้ก็จะเอาไปทำ Another Access ได้ด้วยนะมันจะเป็นตัวที่ต้องใช้อยู่แล้วนะใน quest นะของฮาโลวีนนะทำไว้ก็ดีนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากครับนะหรือถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะใต้คลิปเลยนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย